เกมนี้ก็เป็นเกมที่พี่สุ่มเจอคนดังแบบงงๆค่ะทุกคน แล้วน้องๆคิดว่าคนดังที่พี่สุ่มเจอเนี่ยเป็นใคร มีใครเป็น FC พี่เขาบ้าง มาดูกันว่าใช่ตัวจริงไหม บางคนที่ได้ดู stream พี่ในเมื่อคืนนี้ก็จะเห็นเหตุการณ์นี้แล้ว แล้วเกมนี้พี่ก็พาทีมมาลงตรงจุดรวมพล แล้วก็มีตี้อื่นมาลงด้วยประมาณหนึ่งตี้ได้ แล้วพี่ก็ฟาร์มอะไรของพี่ไปแล้วเห็นว่าตรงน้องมีเท้าขึ้น พี่ก็เลยมาช่วย เอาสรุปว่าคนช่วยมาน็อกเฉย ส่วนน้องก็วิ่งหนีไปนู่นละจ้า แต่ก็ยังดีที่มีน้องยามิมาช่วยทัน หลังจากที่เราฟาร์มจุดรวมพลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วิ่งมาเรื่อยๆจนมาเจอตัวตรงนี้ ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเขาตี้เดียวกันที่ไหนได้คนละตี้จังหวะนี้มือที่ 3 ต้องเข้าจะเอเอ้า kill ฟรีอย่างนี้เราต้อง last ครับศัตรูทำน็อกไว้เราต้อง last ให้หมด พอเคลียร์ศัตรูตรงนั้นเสร็จเนี่ยพี่ก็มาวิ่งฟาร์มเหยียบเหรียญแถวๆนี้ ก็เราเป็นนักเหยียบเหรียญประจำตี้อยู่แล้ว อุ้ยเอ้ามีตัวเปิดเลยจ้า ไอเราก็หิว kill ซะด้วยเข้าชาร์จศัตรูอย่างไวปืนศัตรูก็ดันทำ damage ซะแรงเลย เรียบร้อยสู้ไม่ไหวค่ะ ดีนะที่น้องยามีเข้ามาช่วยทันแล้วสักแป๊บหนึ่งน้องยามีก็มาเม้นใน stream ว่าพี่ดู kill กับ damage ผมสิพอพี่เห็น kill กับ damage น้องยามีแล้วโอ้โห2 kill damage ไม่ถึง 100 วีรบุรุษนะสุดท้ายของแท้หลังจากที่เราฟาร์มกันเสร็จเนี่ยเราก็วิ่งเข้าวงกันระหว่างที่เราวิ่งเข้าวงนั้นก็มีคนเป็นกล่องหนึ่งคนพี่ก็เลยแวะมาชุบตรงนี้ หลังจากที่พี่ชุบน้องเสร็จ พี่ก็วิ่งมารวมกับหวานใจแล้วก็น้องชายตัวแสบแล้วจังหวะนี้พี่ก็ลังเลนะคะว่าจะไปช่วยดีไหมเพราะปกติพี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก นอกจากช่วยเก็บของ รอบนี้คงต้องช่วยแล้วล่ะเพราะว่าหวานใจเราน็อกไปแล้ว จังหวะนี้กดประตู warp ไปหาศัตรูเลยจะเอ๋มาแล้วจ้ะเออ warp มาแป๊บเดียวโดนศัตรูเปิดซะแล้วทำเอาเกือบขี้แล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็แต่งตัวเหมือนสมิงซะด้วยก็เลยพูดใน stream ไปว่าอุ้ยเจอสมิง ตอนแรกอะพี่ก็ไม่ชัวร์นะว่าเป็นสมิงจริงไหมแต่ว่าพี่ก็พูดขำๆอะพอผ่านไปแป๊บหนึ่งก็มีรายชื่อคนดังมาอีกคนนึงแล้วพี่ก็คิดได้ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าเขามาด้วยกัน แล้วคือตอนนี้คือวิ่งวนหานะว่าไปไหนหายไปไหน หายไวมากอย่างกับนินจา วิ่งหาอยู่แป๊บหนึ่งไอ้น้องชายตัวแสบพี่ก็โดนสะกิดน็อกไป แล้วพอพี่ชุบน้องชายได้แล้วเนี่ยพี่ก็กำลังจะไปเปลี่ยนมุมเล่นหามุมเล่นดีกว่า ไม่ก็วิ่งเข้าวง ยังวิ่งไปไม่ถึงไหนหวานใจก็น็อกซะงั้นแล้วพี่กะว่าจะไปชุบ แต่ก็โดนซ้ำเป็นกล่องไปแล้ว แล้วพี่กะว่าโอเคชุบตรงนี้ไม่ทันไปชุบตู้ก็ได้ แต่สรุปน้องชายก็น็อกตามไปอีก ก็ต้องวิ่งย้อนกลับมาชุบอีก ยังชุบไม่ทันได้เลย ก็โดนเปิด snipe เกือบไม่รอด คือเจสู้ไม่ได้เลยอ่ะยิงก็ไม่โดน ก็เลยต้องมาเป็นกล่องเป็นเพื่อนน้อง ไม่เป็นไรเราเหลือตั้งสองคนโอ๊ยอ้าวโดนไปแล้วเม็ดเดียวพอ แล้วทีนี้ภาระก็ต้องตกมาอยู่กับหวานใจเรา แต่สุดท้ายก็ไม่รอดโดนเม็ดเดียวตามๆกัน แล้วน้องๆอย่าไปบอกใครนะ ว่าพี่โดนศัตรูหนึ่งคนเก็บหมดตี้อายเขาเรารู้กันแค่นี้พอนะ โอเคเปล่า อันนี้ตัวจริงใช่ไหมทุกคน